มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขหลุดกองสลากนะคะ งวดวันที่ 16 เมษายน 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขหลุดกองสลากงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดเลขหลุดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขหลุดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยนะคะ เลข 3 ตัวค่ะ และก็เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 16 เมษายน 2564 นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปเลยค่ะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขเด็ดเลขหลุดกองสลากนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดเลขหลุดกองสลากนะคะ งวดวันที่ 16 เมษายน 2564 กับ 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ